ตอนที่ 65 น็อต นายอธิบายฉันมา อธิบาย อธิบายอะไร อ๋อ ใช่แล้ว ฉันทำความสะอาดห้องให้นายเรียบร้อย กลิ่นหอมด้วย อย่ามาทำตัวไร้เดียงสาใส่ฉัน ทำไมบัตรฉันโดนระงับ อย่าเข้าใจผิดสิ ฉันจะทำอย่างนั้นได้ยังไงกัน นายลองถามคุณปู่เองสิ ฮัลโหล คุณปู่ครับ บัตรผม เออ ตอนนี้ฉันลาพักร้อน อะไร มีอะไรก็ถามน็อตละกัน แต่ว่า ไม่ต้องมาถามฉัน ฉันให้อำนาจน็อตไปแล้ว แกมีอะไรก็ไม่ต้องถามฉันแล้ว ทำตามที่พี่ชายแกบอกเถอะ โอเค ฉันต้องไปแล้วล่ะ เฮโรส รอฉันด้วย เห็นไหม ตามกระบวนการก็คือคุณปู่ระงับบัตรนาย นายต้องการอะไรกันแน่ นายมีปัญหาอะไรกับฉันก็ไม่ต้องเอาบริษัทมาอ้าง ฉันจะมีปัญหาอะไรกับน้องชายสุดที่รักได้ยังไงกัน ฉันแค่อยากฝึกให้นายใช้ชีวิต นายโกรธเหรอ อย่าลาออกไหมล่ะ ฉันไม่มีวันลาออก ฉันไม่ไว้ใจที่จะฝากบริษัทไว้กับคนแบบนายหรอกนะ อ๋อ ยังมีอีกเรื่อง ฉันพักลมแรงมาหลายวันแล้ว ขอยืมบ้านนายหน่อยนะ พระเจ้ารุนแรงจริงๆ ปวดหัวจริงๆ ผ่านมาหลายปี แล้วก็ยังคออ่อน อเลน ไงไซมอน ไซมอน นายรู้ไหมว่าบัตรเครดิตบอสโดนระงับ ว่าไงนะ และเหมือนว่าคุณน็อตจะยึดบ้านบอส เมื่อกี้เขาเอาใบปลิวให้คุณโจ ให้เขาเอาไปแจก แจกใบปลิว แต่ผมว่าบริษัทเราไม่มีใครต้องรับผิดชอบหน้าที่นี้นะ คุณไม่พอใจกับการตัดสินใจของผมหรือเปล่า การแจกใบปลิวนี่เป็นการร่วมมือกับบริษัทคู่ค้า เปล่าไม่มีอะไรค่ะ เราแค่คุยเรื่องจัดตารางงานพรุ่งนี้ คุณไม่คิดว่าคุณทำเกินไปหรอ คุณมาแย่งตำแหน่งเขาก็มากพอแล้ว ทำไมถึงต้องระงับบัตร แล้วก็ให้เขาแจกใบปลิวอีกด้วย จบกัน ฉันกำลังเถียงเจ้านายไม่ได้ละ ฉันทนมองเขารังแกโจเฉยๆไม่ได้ ถึงจะโดนไล่ออก ฉันก็ต้องช่วยเขา อ๋อ คุณว่าผมเป็นคนผิดเหรอ ใช่ ผมว่าคุณทำไม่ถูก เฮ้ไซมอน พอเถอะ ปกติไซมอนอ่อนโยนจะตาย ทำไมวันนี้ถึงได้ออกตัวแรงจัง งั้นคุณก็ไปแจกใบปลิวกับเขาซะสิ ฮะ ก็ดีเหมือนกัน ฉันจะได้อยู่กับโจ โอเค เดี๋ยวนะ รู้สึกเหมือนกำลังตกหลุมพราง ช่างเถอะไม่สนแล้ว แค่ได้อยู่กับโจก็พอ เอาละ วันนี้ผู้ช่วยไม่อยู่ คุณช่วยเตรียมอาหารกลางวันให้ผมหน่อยแล้วกันนะ ค่ะ จำได้ว่ายามบอกว่าอยู่แถวๆนี้ เจอแล้ว นั่นโจ ไซมอน นายมาทำอะไร รีบกลับไปซะ อย่าตัวติดฉันทั้งวันแบบนี้ ผมไม่ใช่อย่างนั้นครับ บอสคนใหม่ให้ผมมาช่วยคุณแจกใบปลิว จะไหวเหรอ สุขภาพก็ไม่ค่อยดี พักผ่อนก็น้อย แถมยังเฮงเหล้ามาอีก เมื่อก่อนฉันเคยชินที่มีแต่เขาช่วยเหลือ ถึงจะงานหนัก เขาก็ช่วยฉันเสมอ ไม่ต้องการอะไรตอบแทน สวัสดีครับ ลองเอาไปดูก่อนนะครับ สวัสดีครับ โครงการบ้านโจรับไปชมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ <sighs> ในที่สุดโจก็ไม่ต้องมายืนตากแดด ฤทธิ์ไวน์เมื่อคืนยังไม่หมดปวดหัว นายยังเฮงอยู่ใช่ไหม ใช่ครับ แล้วออกมาทำไม กลับไปเดี๋ยวนี้ เอากุญแจมาไหม กลับบ้านนายไปซะ เอ๊ะ ตอนที่66โจอยู่หลังฉัน เขาคิดอะไรอยู่นะ เป็นครั้งแรกที่เขามาบ้านของฉันหลังจากที่รู้ตัวตนฉัน เร็วเข้า คิดอะไรอยู่ บ้าเอ้ย ถ้าไม่มาส่งที่บ้าน คงได้เป็นลมอยู่ที่ไหนสักที่ ทำตัวไม่ถูก เรียบร้อยแล้วค่ะบอส คราวที่แล้วมา ไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของเขาเลย ดูท่าทางหลังจากเหตุการณ์นั้น เขาคงไม่ได้อยู่ดีกินดีเท่าไหร่นัก ซวยแล้ว ห้ามให้โจเห็นความทรงจำที่ไม่ดีเหล่านั้นอีกเด็ดขาด <sighs> โอเค นายไปพักเถอะ ฉันนั่งพักสักหน่อยก็จะไปแล้ว ไปอาบน้ำนอนซะ เขาจะไปแล้วเหรอ ใช่สินะ เขาส่งกลับบ้านเพราะว่าเป็นแค่หน้าที่ หรืออาจจะโกรธเรื่องอเลน แต่เขาก็ดูเหมือนไม่ได้โกรธแล้ว ไม่แน่เขาอาจจะโดนนอนส่งไปไหนไม่รู้ นี่เป็นโอกาสที่ฉันจะได้ทำอะไรเพื่อเขา เลยนิ้วมือฉันเต็มไปหมด เอาไปล้างดีกว่า แล้วค่อยเอาไปคืนโจ แย่แล้วแหวน เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น โอ้ย บอส ขอทางหน่อย บอส โอเคไหมครับ สวยอีกแล้ว ฮู้ ตกใจหมด จะอยู่แบบนี้ไปถึงไหน อุ๊บ ขอโทษครับ จะพูดอะไรก็พูดออกมาสักทีสิ ผม คุณโจเอาแหวนคืนไปนะครับ ก่อนหน้านั้นผมไม่มีโอกาสได้คืนสักที มันมีค่ามาก ยิ่งคุณตั้งใจจะให้อเลนผมยิ่งรับไว้ไม่ได้ อะไรที่ให้ไปแล้ว ก็เอาไปเถอะ ถ้าไม่อยากได้ก็ทิ้งไป ฉันบอกหลายครั้งแล้วนี่ แต่ผมไม่มีแต่ ฉันไปละ ไปใส่เสื้อผ้าซะ จะโป๊แบบนี้อีกนานไหม โอ้ ให้ตายเถอะ ไม่อยากได้ของขวัญของฉันขนาดนั้นเลยเหรอ แปลกจริง ทำไมต้องหงุดหงิดเพราะเขาด้วยล่ะ บ้าเอ้ย ก็แค่ไซมอน กาแฟค่ะบอส บ้าจริงคิดถึงตอนที่โจอยู่จัง เอาไว้ตรงนั้นแหละ มีอะไรก็มาคุยกับฉัน ไม่ต้องมายุ่งกับลูกน้องฉัน นายหมายถึงไซมอนเหรอ ตอนบ่ายเขาเพิ่งดื่มมา ยังพักได้ไม่กี่ชั่วโมง ตอนบ่ายให้ไปแจกใบปลิวบ้าบออะไรนั่นอีก ถ้าเกิดเรื่องแล้วนายจะรับผิดชอบไหม อ๋อ อย่างนั้นเองเหรอ งั้นฉันผิดเอง ฝากไปขอโทษไซมอนละกัน ฮึ ทำไมหมอนี่ถึงได้ยอมง่ายแบบนี้ รู้สึกว่ามันแปลกๆ เมื่อก่อนตอนเด็กๆต้องมีแผนทุกครั้ง อ๋อ ลืมบอกอีกอย่างอะไร เอาเข้ามา ครับนาย ฉันไปบ้านนายมา บ้านนายนี่สบายจริงๆ ต้องให้ฉันอยู่สัก 2-3 วันแล้วล่ะ ข้าวของของนายแพ็คให้เรียบร้อยแล้วนะ ว่าไงนะ เอาน่า เขาอยู่ไม่กี่วันเอง ก็เหมือนที่นายชอบให้ฉันยืมของเล่นฉันไปตอนเด็กๆไง พี่น้องกันนายจะแบ่งพี่แบ่งน้องทำไม นิสัยเร็วๆแบบนี้ ไม่เคยเปลี่ยนเลยตั้งแต่เด็กจนโต อาบน้ำแล้วสบายตัวขึ้นเยอะเลย ดีแล้วที่ไม่ให้โจดื่มเหล้าพวกนั้นน่ะ ครับ มาแล้ว บอส มาทำไมครับ วาง ให้ฉันอยู่ที่บ้านนายสัก2-3วันนะ ตอนที่67ตอนพิเศษ9แค่แกล้งเล่น1ชั่วโมงต่อมา แว่นนาย บอสซื้อแว่นให้ผมเหรอ มับ <laughs> ตอนพิเศษ10อย่าคิดว่าความน่ารักของนายจะทำให้ฉัน ทำอะไรฉันได้ บอสไปเล่นบาสกัน อ้อย ไม่เอา ไม่ไป ตอนพิเศษ11เย่อหยิ่งให้ถึงที่สุด โจตอนโมโหน่ากลัวชะมัด ยิ่งเห็นฉัน คงยิ่งโมโหไปใหญ่ ฉันไปดีกว่า น่ารำคาญจริงๆ จะไม่มาปลอบกันเลยหรือไง ตอนที่68ตอนพิเศษ12ยังไม่ชินกับตำแหน่งใหม่ นายเข้าผิดห้องหรือเปล่า เอ๊ะ ตอนพิเศษ13คู่กันทำตัวเหมือนกัน ลาลาลา บอสทานข้าว ครับ ขอโทษครับ ขอโทษ ผมเข้าผิดห้องครับ ฉันไม่มีตัวตนเลยหรือไง ตอนพิเศษ14งานอดิเรกของประธานใหม่ ได้ข้อมูลน่าจะอยู่ในลิ้นชักนี่นา บ้าจริง ขนาดเข้ามา หาก็ยังต้องแอบ บริษัท เขาขายแซนด์วิชเหรอ ตอนที่69มีอะไรครับ โจจะขอนอนด้วยงั้นเหรอ แต่เพื่อ เมื่อกี้ก็ยังโกรธฉันอยู่เลยนี่นา ได้ไหม ถ้าไม่ได้จะกลับ ได้สิ แน่นอนอยู่แล้วครับ ผมไปเก็บของให้นะครับ นึกถึงตอนอยู่มหาลัยเนาะ อ๋อ เขายังไม่รู้เลยว่า เราชอบเขา พอกันที มีเรื่องให้คิดตั้งมากมาย แค่ได้อยู่กับโจก็พอแล้วล่ะ โจไม่โกรธฉัน แล้วเหรอ คงใช่มั้ง ไม่งั้นเขาคงไม่กลับมาหรอก โชคดีจัง นี่ไม่ได้ฝันไปใช่ไหม กลิ่นโจหอมจริงๆ อุ๊บ อย่าเข้าใจผิดนะครับ ผมแค่จะจัดของให้ หมดกัน เรียบร้อยครับบอส บอสมาทำอะไรครับ ได้เวลาอาหารเย็นแล้ว โทรเรียกเชฟดีกว่า เอา ลืมไปเลยว่าบัตรโดนอัด วันนี้ผมเป็นเจ้ามือเอง บอสเลี้ยงผมมาเยอะแล้ว อืม ได้ บ้าเอ้ย ไอ้หนอน ต้องกลับมาเช็คยอดขายนี่นา บอสครับ ตรงนั้นมีร้านอาหารชั้นเยี่ยมอยู่ไปกันเถอะครับ อืม ไม่เอาดีกว่า กินร้านธรรมดาก็ได้ นึกขึ้นได้ว่าเขาต้องเก็บเงินไปรักษาพ่อ ฉันหิว หาอะไรกินง่ายๆก็พอ ตอนที่70บอสไม่เล่นบาสสนาม หืม ไม่เล่นบาสสนามสนานแล้วใช่ไหมครับ ฉันอะนะ ก็ไม่ได้เล่นเลย ตั้งแต่เรียนจบอะ ทำไมเหรอ เล่นสักตาไหมครับ ชุดเข้า3ลูกชนะ อะไรของนาย ผมจริงจังนะเนี่ย คุณเริ่มก่อนเลย น่าเบื่อกลับละ ถ้างั้นผมเริ่มก่อน นายพูดอะไร เอ๊ะ เล่นพอหรือยัง ฉันไปละ นายจะเล่นก็เล่นไป อะไรของเขา ฉันไม่มีอารมณ์เล่นตอนนี้ เฮ้ยไซมอน นายบ้าไปแล้วเหรอ โจ บอส เอ้ย โจ คุณกลัวอะไร อะไร คุณกลัวแพ้เหรอ เฮ้ น่าสนุก ถึงฉันจะไม่รู้ว่านายทำเพื่ออะไร แต่ถ้าอยากท้าทายฉันล่ะก็นายคิดผิดแล้ว ลองดูถ้านายได้คะแนน1คะแนน ถือว่านายชนะ โจโกรธแล้วสินะ แต่ไม่ว่ายังไง ฉันจะทำให้โจคนเดิมกลับมา ไม่ว่านายจะเป็นประธานหรือพนักงานขายธรรมดา จะอยู่บ้านหรืออยู่ข้างถนน นายก็คือคนที่ฉันชอบ แต่ฉันชอบโจคนเดิมมากกว่า ไม่ใช่บอสที่เย็นชาแบบนี้ ต่อเลย ผมยังไม่แพ้นะ ก็แค่มือใหม่ เลี้ยงลูกยังไม่คล่องเลย เอ๊ะ ยอมแพ้เถอะ นายสู้ฉันไม่ได้หรอก ไซมอน นายทำบ้าอะไรเนี่ย ฉันซักจะหมดความอดทนแล้วนะ เอ๊ะ ขาพลิก โอ๊ย โอ๊ย เจ็บชะมัด ขาพลิกแน่ๆ ไม่ได้ ห้ามให้โจเห็นเด็ดขาด ต่อเลย นายโอเคไหม ขาพลิกหรือเปล่า นายสุขภาพแย่ยังจะมาเล่นบาสอีก ผมแค่อยากเห็นคุณเล่น อยากเห็นโจคนเดิมที่เล่นบาสจนเหงื่อโชก โจที่อบอุ่นใจดีและมีเสน่ห์ ไซมอน กลับเถอะ อืม เขาจะกลับไปเป็นโจคนเดิมได้ไหมนะ